สวัสดีครับ
ว้ายแม่ต่อเนื่องกันเลยเหรอ
ต่อเนื่องเลย
โอ้ตายแล้ว
วันนี้
อันนี้สปอนอะไรมีสปอนเข้าปะเนี่ย
มีน้องคนที่ร้องเพลงเนี่ยเขาจ้างให้เรา
ใช่ใช่
รีวิวเขาบอกว่า
โอนเข้ามาให้เรา
เขาบอกว่านางเอก MV เนี่ยเพลงเนี้ยเรารู้จักเป็นอย่างดี
พระเอก
นางเอกเอ้ยพระเอก
พระเอกนางเอก
โอ้ยอ้ำขึ้นหน้าว่ะ
แล้วจะบอกว่าเพลงเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานตอนนี้ล้านกว่าวิว
ว้ายใน TikTok ใช่ปะ
สู้คัน
แซงลิซ่าเลยเหรอ
แซงลิซ่าคือกับลิซ่าเนี่ยชีเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนสาวลิซ่า
ชีเป็นเพื่อนสาวลิซ่าน้องนักร้องเนี่ย
ได้ผัวตัวแม่
ได้ผัวตัวแม่
เราจะ react แบบ react เราหยุด
ทีละจุดเลย
ทีละจุดเหรอ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
ไม่ฟังเพลงเลยเหรอ
ร้องโดยใครนะ
ไม่ฟังกันหน่อยเหรอ
น้องเต็นพิชยา
อะไรฟังไม่ให้ลื่น
หรือน้องเต็นเทพมิตร
ก็คือคนกล่อมโลกแม่เคยฟังหรือเปล่า
เคย
เต็นคนกล่อมโลก
ติดตามอยู่คิดถึงบังเนอร์ติดตามอยู่
กรมพละ
ชอบมากกรมพละคือที่สุด
น้องเต็นกรมพละ
มาเลย
แล้วนี่หน้าเรืองๆนี่นะ
ได้ผัวตัว
มีนางงามสารตายายด้วยปะ
บอลมาบอลมาบอล
บอลเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเลยลูก
บอลเคยมาเป็นมารายการเราด้วยนี่
แล้วจะงอยอีเตนอ่ะคือช่างแต่งหน้าซับ
เฮ้ย
เป็น
พี่บุญเนี่ยหรอ
เป็นจะงอยที่ไม่เป็นงอยที่ติดกับพื้นแต่งหน้า
พี่เมย่า
ว้าย
ปีไหน
พระเอกหล่อมาก
ปีไหนปีไหนวะ
ช่วงมีเสียง
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเลยเหรอจะว่า
อะไรอ่ะ
หุ่นทำไมได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ชีเข้าฟิตเนสแน่เลย
ไม่แน่ใจนะ
ยอมรับว่านี่ดูรอบสองรอบแรกคือจากเลยอ่ะ
อันนี้ครั้งแรกนะของหนูอ่ะ
ชีชื่ออะไรนะชีชื่ออะไร
ใช่ของหนูยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูเลย
ชื่ออะไร
ตีไม่
support
ไม่เพราะรอ
เพราะรู้ว่าจะ react ต้องรีอยู่แล้ว
รู้ได้ไง
หนูรู้ล่วงหน้า
ชื่ออะไรนะ
พี่อะไรนะโรเบิร์ต
พี่ชูเกียรติ
ไม่ใช่ชูเกียรติเหรอ
ไม่พี่
ลองดู
ไหนเราเลยให้มันชัดๆดิอีเบีย
เมย่าเหมือนมาหาผัว
โซเหรอ
หนูถึงแล้วค่ะพี่อยู่ไหน
ยาย่ายาย่า
ยายาโรเบิร์ต
แกเก่ามาก
พี่รออยู่ในร้านครับ
นี่โรเบิร์ต
คล้ายๆกับโรบิน
ไม่แบบดูเมย่าใช้รูปแต่งหญิงใช่ไหม
ใช่
โอเคอ่ะ
ยังไม่รู้ไปแล้วยังไม่ให้ดูเลยหมายถึงว่าเลยไม่เห็นรูปเมย่าเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมุมปากพี่พีมเหรอมุมปากพี่พีมปะชีเล่นกล้องเก่งนะ
เหมือนพี่วสุนะ
แกถนัดหน้าด้านนี้หรอ
ไม่ไหวอ่ะ
ฉันว่าแกชอบถ่ายรูปหน้าด้านนู้นป้าด้านนี้มันดูแปลก
มึงกูแข็งไปหมดอ่ะวะ
อ้าวหล่อนเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันคนนู้น
แต่ในกล้องเขาดู
หน้าคล้ายนะ
ดูแอบบวมนิดนึงพี่ออฟปอง
ๆเสื้อคุณนะ
เสื้อแม่ตี
หรอของหนูอีกเหรอ
ไหนดิ
จำไม่ได้แล้วว่า
ว้าว
ฟันนั้น
คุณทำหน้าฉันทำเสียง
ไป เอาไปสิ
กูดีหรือไม่
ไปไป
น้องเกือบเป็นลมเสื้อผ้าหน้าผมพี่ดูแปลกตา พี่เบาได้ผมฟารา
คุณแต่ยังเสียงร้องดีอยู่เลยเนาะ
คิ้วเขียนตาหน้าหุบคายังว่า
ว้า
อีกสองคนใครอ่ะ
หล่อนพูดอะไรช่วงนี้
ฉันบอกว่าทำไมแล้วพวกเธอแต่งตัวมาแบบนี้แล้วฉันแต่งมาแบบนี้คือฉันอยากแต่งแบบพวกเธอบ้าง นัดมากินแต่นั้นทำไมพวกเธอแต่งเต็มขนาดนั้นแล้วอีนั้นน่ะล้มรถจริงนะ
เหรอ
ล้มรถปิดศอกมาถ่าย
คางด้วย
ติ๊กไม่สวยเลยว่ะทำไมวะ
เป็นชายแต่งหน้าทำไมออกสาวเกินไปน้องแทบจะ
แต่เสื้อดำเหมือนอีโย
เป็นชายแต่งหน้าทำไมออกสาว
แต่งหน้าทำไมออกสาว
อ๋อเหรอ
ท้องหน้าท้องอ่ะ
นี่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะไม่ได้ท้อง โอ้โหมีแต่คอมเมนต์แบบว่านางเอิบพี่พระเอกท้องหรือเปล่าเกมานะ
เกมาแล้ว
ที่มาของเกมาแต่เสื้อมันเหมือนมันไขว้มายังไงวะข้างหน้า
ไม่ถูก
เหมือนกับก็อกแอนโทอ่ะ
อันนี้หาเองป่ะ
เหมือนกินเนี่ยเหมือนไม่ทางพี่ทางทีมงานสไตลิสต์
อ๋อสไตลิสต์
กันมาก็คือน้องเต็นนั่นแหละ ดอกควบทุกหน้าที่งานเลยออกมาเป็นอย่างนี้ชุดเชิ้ต
เจ็บหัวแม่
จะเซ็กก็เลยถุย
พอรู้ว่าพี่รวยซุยน้องต้องเลิกคุย
แป๊บนึงนะ พอรู้ว่าพี่
รวยสวย สวยช่วงนี่ไงดูสิสวยไหม
เอาเราไม่สวยเลยลูก หนูเป็นอะไร ดูซ้ายขวา ปกติเขาทำหรือเปล่าผมตรงเนี้ยพุง
ไม่นะคุณชอบนาเต้นผักแต่ชอบเต้นอย่างนี้
แต่เลื้อยๆของฉัน
พี่ใส่ส้นสูง ว้าย
อุ้ยแล้วใส่ส้นสูงจริง
สวยนะ
ก้นขนขา
ด้วย
จังหวะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวช็อตนี้จะเห็นส้นสูงนะครับทำไมถึงเลือกทำท่านั้น
ท่าที่มันเป็นโนรา
ไม่ได้โชว์
กลับไปดูดีกลับไปดูดี
ท่าตลกว่าอีปล่อย
กูจะบ้าตาย
พี่ลุยน้องต้องเลิกคุย
ทำไมถึงเลือกเดี๋ยวอินเสิร์ตรองเท้านะครับ
ที่ใส่ส้นสูงจะได้จู
ลองเอง
โอ้ผ่า
เลยว่าพี่เป็นเล็ก
โอ้ยน้องมวยน่ารัก
โอ้ยขึ้นหน้าปะขึ้นหน้าปะ
บอลไม่ยิ้มเลย
ไม่ยิ้มเลย โอ้ย เอาสังขะเข้ามาด้วยเหรอครับ
พี่เน้นพี่เลือกเนาะ
นี่
ลายขุดมาแล้ว
เฮ้ย
ไหนขอดูสดๆหน่อยดิ
ไม่
ชีชอบขายวัฒนธรรม
ฟิวหล่อนดีเนาะ
หน้าอีกหน้าอีก
และไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ แล้วคือนมแบบ
นมแบบเริ่ม
โอ้โหนมอ่ะ
ตกใจจริงๆว่าเธอแต่งหญิง
มาอ่อยชาย
ตัวน้อง
ร้องง่ายนะ
เสียดายทำไมพี่ชายจะเลิก
เป็นตุ๊ด
ต้องหยุด
ใช่ไหมอุตส่าห์ตั้งใจมาเล็บหยุดโอ้ยหล่อมาก
หล่อนะเออดี
ช่วงคางช่วงคาง
หล่อมากเลยนะ
มาหล่ออ่ะมีแฟนยังคะเนี่ย
ยังฮะ
จะไม่ได้ขนตาหน่อย
เนี่ย
เออหน้าตรงพอดูได้หน่อย
เหมือนพับไปลงที่ขนตาเลยอะเหมือนขนตา
แป้งเหรอแป้งไปลงขนตา
ขนตาขาวอ่ะ
เราเคยแต่งอ่ะ
ผมเป็น makeup artist เหมือนกันชื่อดัง
แต่งเองด้วย
สกอตคุณสกอต
อยากเห็นหล่อนลงประกวดว่ะ
ได้
เฮ้ย one man
ก็ส่งสิเดี๋ยวเดี๋ยวผอมมันจะลง
หล่อนลง one man ดาวภูมาน้ำอะไรไม่เอานะ
เอาออก
ขอกล้ามด้วย
เฮ้ย
จับผมจับผมน้องนางเอกเดี๋ยวน้องลองจับผมน้องนางเอกครับจับผม
แล้วคอเก่งไปหมดเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยชื่นชมชื่นชมเอ้ยหยิกแก้มด้วย
มีแรปด้วย
น้องบุญน่ะ
พี่บุญมองกล้องหน่อยพี่บุญ
น่าบุญไม่ได้เลยเหมือนกันนะ
เอา
อยากอาขาให้
บาบอน
เฮ้ย
เหมือนลุกขึ้นไม่ค่อยรอด
เฮ้ยท่า
เฮ้ย
ร้อนเหรอ
เก่งนะเก่งนะ
อ๋อน้องร้อน
ทำเก่งชายกึ่งกึ่งพัดกึ่งพัดกึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
บทแบบเชยมากอะเฮ้ยเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด Quick Change
เดินเลยกู
โอ้
อกหักต่อไป
เอาหนาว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 
หิมะตกเหรอ
หนาว
ตกในนั้นหรอ
ตกที่ข้าวสารหิมะที่ข้าวสาร
อ๋อนี่ข้าวสารเหรอ
นิ้วมือเจ้าสาวอยู่นะชู
เล็บเล็บเล็บ
เล็บเจล
มุมตรงมารอดหมดเลยนะ
อย่าอ๋ออย่าฮะเป็นลม
อ๋อเป็นลมเปลี่ยนชุดอีกแล้วถุงน่องขาดเหรอ ขาดเหรอหรือ
โปมาก
หรือว่าดีไซน์
ดีไซน์
บุญโปมาก
ไม่ใช่ดีไซน์หรอก
เต้นแรงเกินจนขาดเหรอ เฮ้ย
เป็นซึมเศร้ามาเห็นพี่บ้าดูชิงช้า
เฮ้ย
ที่นั่งจิงขาเล่นหูเล่นตาใช่อย่างนั้นที่ไม่ได้อยากเป็นแฟนฉันแต่มีไฟฝันอยากเป็นมิส
ได้เพื่อนสาวได้เพื่อนสาว
เมื่อเธอแต่งหญิงมาอ่อยชายตัวน้อง
บอลบอลบอล
มันชายไม่ได้แล้วอ่ะชุดน่ะ
ชายจะเลิก
ไม่สวยอ่ะ
ใช่ไหมอุตส่าห์ตั้งใจมาเล็บหยุด ตกใจจนขาแทบ
ไม่อยู่แบบนั้น
ทำอะไรวะ อายุ33แล้ว
เขินปะ
เขินนิดนึงแต่สวยนะ
ยังไม่โกนหนวด
แสดงว่า200,000แน่เลยอ่ะ
แต่หญิงไม่โกนหนวดนี่กูขอร้องเถอะ
พุงกูไม่ให้อ่ะเนี่ย
พุงเกมาน้
ไปถ่ายมานานยัง
นานแล้ว
แล้วนะ
ปีแล้ววะ
นี่
ปีที่แล้วเหรอ
เรื่องเงียบเหรอทำไมหนูไม่ถึงสารนี้อ่ะ
สุลินทรีย์
น้องๆแต่งเพลงเพราะมากนะคะฝากเพลงน้องเต้นไว้ด้วยนะคะไปเล่นๆว่าตอนนี้ใน TikTok เขาดัง
สุนา Channel
นั่นเบนนมโต
เบนนมโตติ๊กชนะชัย
ชื่อเป็นแบบ
เบนนมโต เป็นอะไรกับพี่บุญตาบอล
costume น้องๆพี่ๆน้องๆ makeup เมคไลน์ ฝาก
อายรากรุงเทพนะชุดแดนเซอร์อัดชุดเต้นน่ะ
โอ้สปอนเซอร์
สปอนเซอร์โลด
เนี่ยเต้นต้องเพลงนี้แหละ ชีแปลงเพลงได้จังไรมากก็คือนี้แหละ
ฝากไว้นะคะหรือว่าจะมีงานแบบติดต่อเข้ามาเราเป็น MV เรางานแสดงได้ทุกคน
งานโชว์พร้อม MV
งานโชว์พร้อม MV ทุกคนได้หมดเลย
เขาจะ
เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบพระเอกนางเอกนางเอกประมาณไหนพระเอกนางเอก เอาพวกเรานี่แหละ love scene อะไรพวกเราได้
6 คนเนาะ
เมื่อก่อนฉันก็เล่นละครบ่อยอยู่
ที่ไหน
ช่อง 7ฉันก็เคยเล่น
วาย
ฟ้ามีตา
ละครคุณธรรมเหรอ
มาฉันก็เล่นอยู่
โอ้ยฝากด้วยนะคะเพลงน้องเต้นนะคะใครก็เข้าไปลงไปดูกันไปในช่องน้องเต้นเลย พิชยาอะไรสักอย่าง
ก็ support กันเผื่อมีเพลงใหม่
ได้
พิมพ์ชื่อเพลงเลยได้ผัวตัวแม่นะคะ
แล้วก็ support พระเอกด้วย
พระเอกด้วย
ว่าพระเอกจะไปทิศทางไหน
เดี๋ยวเราตามไป react
ใช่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 แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย บางคนแบบว่าดูมาอุ้ยติดตามพี่สุนานะยังไม่ได้กด
ใช่
subscribe กดเข้าไปกด
กดติดตามกันหน่อยนะอยากถึงแสนแล้ว
โอเค
สำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แต่ได้ตัวแม่มาเป็นเพื่อนสาว
อุ้ยติดหูเนอะ